บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก นัดที่เชลซีเปิดบ้านไล่ตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-4 เป็นเกมส่งท้ายแมตช์เดย์ 12 ที่สนุกสุดมัน ซึ่งเกมนี้มีสถิติเกิดขึ้นมากมาย อันดับแรก ความร้อนแรงของเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ที่ยังรักษามาตรฐานได้ดีต่อเนื่อง ทำ2ประตูในเกมนี้ ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมทำประตูในลีกมากที่สุดในฤดูกาล 2023-2024 ฮาแลนด์มีส่วนร่วมทำประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ลงเล่น 12 นัด ทำ 13 ประตู แอสซิสต์ 2 ครั้ง ไม่เพียงเท่านั้น ออปตา แหล่งรวบรวมสถิติฟุตบอลเผยว่า ฮาแลนด์ยังเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำประตูให้กับทีมในลีกมากที่สุดในปฏิทินปี 2023 โดยศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ทำสถิติ 28 ประตูจาก 32 นัด และยิงเชลซีได้ในเกมนี้ เพิ่มสถิติให้ฮาแลนด์ทำประตูใส่คู่ต่อสู้แล้ว 19 จาก 21 ทีม เหลือเพียงแค่ลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นที่ฮาแลนด์ยังยิงไม่ได้ ซึ่งโปรแกรมถัดไปหลังพักเบรกทีมชาติ แมนซิตี้จะพบกับลิเวอร์พูลพอดี